สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบ พอเพียง ที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้คน และเป็นเวทีแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ให้ท่านที่เข้ามารับชม สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง นะครับการ เลี้ยงหนูพุกใหญ่แบบลดต้นทุนนะครับ ก็จริงๆการเลี้ยงหนูพุกใหญ่นี่ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ ก็อย่างเรื่องของอาหารเขาจริงๆแล้วก็จะมี ข้าวเปลือกนะครับ ก็ มีข้าวเปลือก นะครับมีรำมีปลายข้าว นะครับ แล้วก็มีข้าวโพดนะครับมีอ้อย อะไรพวกเนี้ย นะครับ อาหารตามฤดูกาลนะครับ แต่ของทางช่องเองนะครับก็จะปลูก นี่ครับอย่างท่านที่ผู้ชมเห็นนี้นะครับก็จะมีต้นอ้อยนะครับ ก็จะปลูกต้นอ้อยไว้ นะครับ ปลูกต้นอ้อยไว้นะครับ เพื่อให้เป็นอาหารนะครับ ก็จะ หั่นนะครับก็จะตัด ให้พอดีนะครับ สำหรับ หนูนั่นเอง นะครับ ก็จะปลูกไว้นะครับ พอได้ที่เราก็ตัดให้ หนูไปนะครับ มะนาวลูกใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารหนูกันนะครับ นะครับก็จะมี เขาจะเข้ามากินนะครับ เราก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ้อยนะครับที่เราปลูกไว้ อ้อยเนี่ยปลูกง่ายมากนะครับ ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะครับ ที่สำคัญก็ต้องมีน้ำนะครับ แล้วก็จะมี ข้าวเปลือกแค่นี้แหละครับ โตไวแข็งแรงมากนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ หนูนะครับ ก็เลี้ยงแบบง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ น้ำนี่ขาดไม่ได้นะครับ น้ำอาหาร นะครับ น้ำต้องมีไว้ตลอดนะครับ ส่วนอาหารนะครับ ก็เตรียมไว้ให้เขาเราจะไปไหนมาไหน ไม่ต้องดูแลอะไรเยอะครับ เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายโตไวแข็งแรงนะครับ แล้วก็ราคาดีด้วยนะครับ หนูช่วงนี้นะครับ ถ้าเราทำก็กิโลละ200ครับ หนูเนื้อ บางทีถึง250เนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะครับ ก็ ลองทดลอง เลี้ยงดูนะครับ เพราะว่าอย่างของผมเองเนี่ยก็ชื่นชอบในรสชาติของหนูอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่า จะเป็น หนูอบโอ่งนะครับ ผัดกระเพราหนูพวกเนี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ ครับอีกก็การเลี้ยงหนูพุกใหญ่นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่น่าสนใจเลยทีเดียว เพราะว่าเราลงทุนน้อยนะครับ ลงทุนต่ำมากนะครับ แล้วก็ เรื่องของ การเอาใจใส่ระยะเวลาที่ดูแลนะครับ ก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ท่านใดที่มีงานประจำนะครับ ก็สามารถทำได้ และอีกอย่างหนึ่งการขายหนูเนื้อเนี่ยนะครับแทบไม่พอส่งแทบไม่พอขายเลยทีเดียว นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บของหนูเนี่ยก็ไม่ค่อยมีเพราะหนูเขาจะแข็งแรงอยู่แล้ว นะครับ เราดูเพียงแค่เรื่องของอากาศนะครับ ถ้าเรื่องของ อากาศร้อนนะครับ เหมือนกับช่วงนี้นะครับเราก็เปิดฝาแง้มๆไว้นะครับ เอาไม้ไปวางรองทับไว้ให้อากาศถ่ายเท ได้นิดหน่อยนะครับ ก็ตามโดยธรรมชาตินะหนูเขาก็อยู่ในรูอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนนะครับ ก็จะให้น้ำนะครับเข้าไปในวงบ่อที่เราเลี้ยงก็เท่านั้นเอง นะครับ ก็ง่ายนิดเดียวนะครับ นอกจากลดต้นทุนนะครับ เป็นอาชีพเสริมที่สามารถสร้างรายได้ ให้เรานะครับ ก็ลองทำดูครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ